เฮ้ยรถรถมอเตอร์ไซค์ลงมาเล่นหน่อยรถมอเตอร์ไซค์คนเล่นน้อยมากคนเล่นน้อยมากมึงมึงเอาออกมันมาด้วยมึงเอาออกมามึงอุ้มมันออกมา
ยิงหน่อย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 
มึงอุ้มมันออกมาดิเฮียมันก็รีเซ็ตเรื่อยๆสิ
บอลเลอร์หลังบอลเลอร์หลัง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
ชุบยังเรือง
ยังยัง
เบลเลอร์เบลเลอร์แวนแวนเบลเลอร์แวน
พี่หลงพี่หลงพี่หลง
โอ้โหกูตาย
ชุบพี่เรือง
ตายตาย
ปิดปิดปิดเอ้ยเล่นพี่หน่อยเล่นพี่หน่อย
ลบลบลบ
เปเล่น
ชุบเกียร์หน่อยดิชุบเกียร์หน่อยดิชุบเกียร์หน่อย
มึงมึงปล้นตรงนี้ให้หมดก่อนมึงปล้นให้หมดใครว่างมึงปล้นให้หมดมึงปล้นให้หมด
เปตายเป
มึงมาเอามาเชเล่นดิคนนึงอ่ะ
ชุบแล้ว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 เนี่ย
บอลเลอร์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 
เดี๋ยวเสื้อเขียวนะเดี๋ยวเสื้อเขียวนะเล่นหน่อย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 
มึงปล้นมึงเออมึงปล้นมันออกมามึงปล้นมันออกมา
ชุบชุบชุบเพื่อนหน่อยพี่พี่
ไอ้ตรงนี้มึงปิดนานจังวะ
แล้วบอลโต้
เออปล้นไปไล่ทีละคันไล่ทีละคัน
ไปแล้วไปแล้วไป
ไล่ทีละคัน
เฮ้ยยิงให้หน่อยยิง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 ให้หน่อยยิงให้หน่อย
ตกแล้วมอโต้
มึงมึงมามาเชกันบ้างมึงคว้าออกมาเลยใครมีอ่ะ
เฮ้ยเบลเลอร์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 
เพื่อนเลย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 
ตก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 เหลือเบลเลอร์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 เบลเลอร์เบลเลอร์เอาหน่อยเบลเลอร์
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ซ้ำหน่อยซ้ำตัวนี้หน่อยพี่
ตายเหี้ย
มันด้วยมึงกักศพมันด้วยมึงกักศพมันด้วยเออมันเลยบ้านเอาไว้ก่อนเอาตรงนี้หมดก่อน
อ่าสาม
กูเอามึงไปในบ้านแน่ไอ้สัตว์มานี่มึงปล่อยดิไอ้ไอ้เห็ด
สวยพี่เอากลับ
สวยสวยเอากลับเอากลับเอากลับ
เอาไก่หมดเอาไก่หมดเอาไก่หมด
ชุบตรงรถ
ไอ้ตันไอ้ตันไอ้ตันเหนียวเหนียวเหนียว
บ้าไปพี่บ้าไปลำไป
สวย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 วิ่งเกิดหมดแน่วิ่งเกิดหมดแน่
พี่เบียร์มาเบียร์มา
เรืองตรงนี้ชุบเรือง
ขบวนแบนแบนปฏิบัติ
เปียดโบทเปียด
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงยิง
ไฟบอลชุบบีเอ็มบีเอ็ม
สวยสวยเกิดเกิดอีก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 
เอาต่อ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 
ชุบไปหมด
ไม่มันจะมันไอ้ลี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 หมดลีหมดแล้วไอ้
วิ่งหนีไปไหน
หมายหล่นหมายหล่นข้างหลังอ่ะเล่นคนนึง
อย่างโง่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่มึงตีอ่ะเฮ้ย
กดจีเล็บหน่อยกดจีเล็บเพื่อนหน่อยกดจีเล็บ
ตายอีกไอ้เหี้ยนิ่มจัด
ไปชุบตู้หน่อยชุบตู้หน่อย
เห็นเล่นกูเห็นเอ้ยกูโดนยิง
ตาย ตาย
สวยเฮีย
สวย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 
เฮ้ยเอ็นยาวเพื่อน
พี่พี่กลับขึ้นไปเล่นบนรถหน่อย
ไว้หน่อยดูไว้
เฮ้ยมันเป็นที่เพื่อนแล้วนะ
ชุบหน่อยมึงชุบหน่อยมึงชุบหน่อย
ไว้ชุบหน่อย
มึงทำไม
มึงชุบหน่อยมึงชุบหน่อยดูไว้มึงชุบหน่อย
มันตายพี่โต้งเห็นป่ะพี่โต้ง
กูชุบมาหน่อยกูชุบมาหน่อย
กูยาวให้กูให้
สี่ชุบพี่เรือง
กูโดนยิงนะ
พี่แบรี่กลับมาพี่แบ
ช่วยช่วยช่วย
ยิงกูดิแวน
ดูไว้ดิเพื่อนดูไว้ดิเพื่อน
ดีแบ่งปะ
แวนยิงกู
ชุบหน่อยชุบตรงกลางหน่อยชุบตรงกลางหน่อย
เฮ้ยทำไมผมไม่เกิดวะ
พี่มอนครบให้หน่อยพี่มอน
เฮ้ยดูแซนหน่อยดูแซนหน่อยเฮ้ยจะโดนซ้
ชุบแล้วชุบแล้วพี่มอน
ข้างหน้าลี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 
ไปอีก
ไอ้ไอ้ไอ้ซันสลบซันสลบ
ไปอีก
ตายเฮียอะไรสัตว์
สวยบ้าสวยสวยตรงนี้ตายนะ
พูดเฮียอะไรมึงไอ้สัตว์
ตายอีก
เล่นมาเช
ตายอีก
เพื่อนหน่อยเนาะ
มึงเอามึงเอาเสื้อเขียวนี่ดิ
ครับพี่พี่แบ๊
ใครพี่มึงไม่มีน้อง
เอ้ยเอ้ยโทษพี่
เอ้ยยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เลย
จับเพื่อนดิจับเพื่อนดิเฮ้ย
จับเพื่อนจับเพื่อน
จับเลยยิงให้จับเลยชุบเลยพี่ฮลี
ชุบใครมาพูดหน่อย
โอ้ย
ชุบใคร
โง่โง่จัด
ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
นี่คันนี้เคลียร์นะรถคันนี้เคลียร์นะชุบมาแล้ว
โง่จัดโง่จัด
เฮ้ยยิงปืนบนรถมันหน่อยยิงปืนบนรถมันหน่อยยิงไอ้เหี้ยนี่ดิ
ไอ้ติ๊บอยู่ไหนอะ
สุดท้ายใครยืนไอ้เหี้ย
ไล่เราไปพี่ไล่เราไปไล่เราไป
ไม่ใช่เป็นสายมือหน่อยไม่ใช่เป็นสายมือหน่อยหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยตรงนู้นพี่
ช่วยเปย์อยู่ช่วยเปย์อยู่ช่วยเปย์อยู่เปย์อยู่ช่วยเปย์ช่วยเปย์โอเค
เรื่อง
ล้มล้มพี่
เพื่อนได้มาขอหน่อยมีล้มอยู่
ตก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 
แอตตกแอตตก
นัดต่อเลยตายตายตายตรงนี้ตายหมดตรงนี้ตายหมด
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
กูขัดให้กูขัดให้กูขัดให้เพื่อน
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มึงเอาหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
พี่หลงหน่อย
เพื่อนหน่อยดิเพื่อนอยู่ไหนวะเมื่อกี้
เอาศพผ่านไปเลยเอาศพผ่านไป
เฮ้ยเฮ้ยอุ้มมันอุ้มศพมันไปอุ้มศพมันไป
เปิดตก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 ตามไป
ไล่ลำกันไปใครสนุกก็สนุกไปเลย
ตกมาเลยตกมาเลยตก
เป้งเป้ง
ดูเพื่อนด้วย
เป้ง
เพื่อนหน่อยดิ
ชุบชุบไปชุบไปพี่
ไปชุบไปพี่
ไล่ลำกันไปพี่หลางไล่ลำกันไป
เพื่อนเลยเพื่อนเลย
โอ้โห
โดนชนมาครับโดนชนมาครับ
รถเราน้อยอ่ะอร่อยมึงวน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาไอ้ยิงอลิสหน่อยพี่ยิงอลิสหน่อย
ยิงแล้ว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 
ปืนหลังแป๊บปืนหลังปืนหลัง
ทีพี่ต้องพี่ต้องปน
สาดกันไป
ยิงไม้เขาหน่อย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 
สาดกันไป
เล่นกลางเล่นกลางก่อนเล่นกลางเล่นกลางหมดเล่นกลางหมด
ว้ายไปแล้ว
มานี่
เอ้ยเพื่อนโดนสายเยอะเด้อเพื่อนโดนสายเยอะเด้อเพื่อนโดนสายเยอะนะครับ ดูไว้ทุกคน
พี่ตรงนี้หน่อยดิช่วยพี่หน่อยดิ
เอ้ยชุบรถชุบรถลงไม่ไปลงไม่ไป
เฮ้ยมอนโดนซ้ำนะมอนโดนซ้ำนะ
ตัดให้หมดเลย
เอื้อไอ้เหี้ยไม่ปั๊มยา
ไหมเป็นไม่ดี
ไปกันไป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 
ไม่ผมต้องหา อี ดี พี่
เอาเอาก่อนไปก่อนไป
ไอ้ต้านไอ้ต้านแวนแวนไอ้ต้านแวนไอ้ต้านกับบาลเลอร์เดี๋ยวมึงตกด้วยไอ้สัตว์ตกมาอยู่ใต้ตีนกูอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นครับพี่
ใครพี่มึงกูมีน้องกูไม่มีน้องไอ้สัตว์
โอเคควาย
อ่าได้ควายควายเฉยเฮ้ยมาชุบหน่อยดิกูไม่มีดี
ไล่ลำกันไป
ให้พี่ต้องตาย
ตรงนี้ชุบเยอะตรงนี้ชุบเยอะตรงนี้ชุบเยอะ
เฮ้ยไอ้สันชุบด้วยไอ้สัน
ตรงนี้ชุบเยอะตรงนี้ชุบเยอะตรงนี้ชุบเยอะ
มาเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยมาเข้าไปหน่อยเร็วเข้าไปหน่อยเนี่ยเนี่ย
วิ่งดีเหี้ยวิ่งดีเรา
ตามพี่มาคนนึงตามพี่มาคนนึงตามพี่มาคนนึงเอ้ยชุบตรงนี้สองตัวชุบตรงนี้สองตัว
ต้องหลีนะต้องหลีนะ
เห็นเห็นเห็นตรงห้องน้ำปะห้องน้ำรีอยู่ เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยบอกเพื่อนเข้าวอหน่อย
ไม่มีดีเด้อ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ยหยุดปล้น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 
ไปปุ๊บไปปุ๊บแบบบอยปัญญาอ่อนแวนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแวนโคตรปัญญามัวแต่พูดมากไอ้เหี้ยไปไม่ดี
โลกแล้ว
ไล่ลำกันไป
โลกแล้วโลกแล้ว
แฟนใหม่เธอหน้าคุณคุณเหมือนคนเดียวคนบอกว่าไม่มีอะไรกูทำดีๆในวันนั้นวันเห็นที่คุณนั้นเข้าใจยืนยัน
โลกแล้วโลกแล้ว
แต่ก่อนกันว่าไม่อะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงทาวเวอร์เอาไปแดกไงแล้วเป็นนี่อะไรควาย แล้วมันเหี้ยอะไร
ตั้มมันยังวนอยู่นะไอ้ตั้มมันยัง
สุดท้ายแล้วเป็นไงทาวเวอร์เอาไปแดกไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คนบอกว่าไม่มีอะไร
ให้ได้นะใครไม่มี
เอ้าก็เมื่อกี้มันร้องเพลงแฟนเก่าให้กูฟังก่อนอ่ะ
แบ่งเอดีแม่หน่อย
แฟนเก่าแฟนเก่าก็ทำไว้ดีไง
เหลือแม็กซ์เลยนะ
ไม่น่าจะดีนะไม่เลือกกูอ่ะ
ผมไปดูได้ปะ
อุ้ย
สุดท้ายแล้วเป็นไง
ไม่ไม่
ทาวเวอร์เอาไปแดก
ไม่ไม่
ไม่น่าดีมั้งไม่น่าเขาไม่เลือกกูหรอก
เห็นปะเห็นปะเห็นชีวิตปะ
ถ้ามันดีเขาคงไม่เลือกกูอ่ะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
ถ้ามันดีเขาคงไม่เลือกกูหรอกกูบอกให้
นี่นี่พี่ขึ้นรถให้พี่ขึ้นรถให้ นี่เห็นตีปะเห็นตีปะ
โอ้ ยไอ้เหี้ย
แม่มังไหม
ไอ้เหี้ยกูเหรอกูโดนทิ้งเหรอ
จี้กูก่อนนะในไฟอ่ะแล้วมึงรับให้ได้ดิเวลาโดนรับคืนอ่ะ
ไม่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 มาร้องเพลงแฟนเก่าให้ผมฟังก่อน
เออมันจี้พี่ก่อนด้วยในไฟอ่ะ
โง่ไงแฟนใหม่
แล้วก็หาว่าพี่จี้อะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะงงถ้ามึงทำดีอ่ะเขาคงไม่เลือกกูหรอกกูบอกให้
อุ้ยไม่นะกูบอกเลิกหรือเปล่าโนนะ
เอามันไปทิ้งน้ำไหมพี่
โนนะ โนนะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า